ผมมาคุยเรื่องนั้นแหละครับที่บอกว่า NT แบบเรียกไม่ยอมมาเลยแบบไม่ตอบไม่โต้ไม่อะไรเลยแต่อยู่ในเมืองตลอดไม่ยอมมาหาไม่ยอมมาคุยไม่ยอมมาเคลียร์
อ๋อ อ่ะเข้าใจก็คือแต่ที่คุยอันนี้คุยกันเองเนาะ
ผมก็พยายามหาทาง ใช่ครับตอนแรกคือผมพยายามหาทางออกให้เขาแล้วแต่เขาไม่มาเลยสักครั้งเว้ยทีนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ย ไม่ใช่แล้วคือ คือมึงแบบกวนส้นตีนกูแล้วเข้าข่ายแล้ว
อ่าอ่าอ่าก็คือ
คือผมเรียกเขาสี่วันนะครับเขาไม่มาเลยนะ
เข้าใจก็คืออันนี้อันนี้คือเบื้องต้นแจ็คเรียกมาแล้วแต่อันนี้คุยกันเองก่อนถูกไหมแจ็คถูกไหม
ก็คือคุยกันเองก่อนก็ได้ครับได้หมด
อ่ะโอเค เพราะว่าตอนนี้มันมีจะติดเขาจะติด cooldown ก่อนอยู่ดีเพราะว่าล่าสุดเราคุยกันไปว่าเราจะไปเล่นกันเรื่องใหม่ถูกไหม
<laughs> เรื่องใหม่ใครตกลงครับไม่มีนะผมไม่ได้ตกลงนะครับเรื่องใหม่อะ
วันนั้นนะที่ที่วันนั้นที่เกมพูดอะกับพี่ตรงเนี้ยล่าสุด
อ๋อก็อยู่ด้วยกันหมดเหรอครับพี่ ก็อยู่ไม่ใช่เหรออยู่ด้วยกันหมดปะ
อ้าวก็ วันนั้นเองพูดกับพี่ดิว่า
ไม่ไม่แล้วพี่พี่บอกครูดาวนี่คือครูดาวกี่วันครับ
อยู่หมดพี่อยู่หมด
ก็ยึดตามหลักก่อนครับตอนนี้สิบสี่วัน
เอ้าวันนั้นพี่บอกสามสี่วันนะผมจำได้
ก็ตอนนั้นคือตอนเนี้ยมึงจะเรียนไปกูไม่ได้เพราะวันนั้นล่าสุดนะฟังดีๆนะ
เอ้า
พี่คุยกับมึงว่า มึงยึดตามรามเดิมใช่ไหมมึงบอกว่าไม่กูบอกนั้นก็คือเล่นเรื่องใหม่ใช่ไหมก็ไปซื้อใหม่มาก็ต้องพี่ต้องยึดตามเดิมดิเพราะว่ามึงบอกว่าไม่ได้กระชับมิตร ถูกไหม เนี่ยตอนนี้ตอนนี้มึงงงไม่ให้กูงงตอนนี้มึงงงเพราะว่าล่าสุดอันนี้นะย้อนย้อนฟังกูดีเกมมึงคุยกับพี่ว่าตอนที่อยู่ในสภานะพี่ย้อนเรื่องให้เลยอยู่ในสภา
แล้วที่
กูบอกว่ามึงซื้อเรื่องอย่างเงี้ย สุดท้ายยังไงไม่ติดกูเลยไปคุยกับเขาให้ว่าเขาอยากเล่นกับมึง มึงบอกใช่ผมอยากเล่นกับเขาเขากูเลยคุยกัน
ไม่
ไปไปมามา
เราพูดถึงที่คุยตรงเนี้ยพี่พูดถึงที่คุยตรงเนี้ยครับ
เออนี่ฟังกูดิฟังกูดิคืออันนั้นอ่ะมึงคุยตกลงว่าจะเล่นกันหลังจากที่เขาจบคู่นั้นนั่นคือการกระชับมิตรถูกไหมโดยที่ไม่ต้องซื้อเรื่องถูกไหม เสร็จแล้ววันนั้นออกมาตรงนี้กูถามว่าสรุปยึดตามเดิมไหม มึงเพราะเราเป็นการกระชับมิตรก็เดี๋ยวไปคุยกันอีกมึงบอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่กระชับมิตรนะกูไม่ได้ได้กระชับมิตรมึงกดวอลแล้วเดินออกไปบอกกูบอกกระชับมิตรเฉยเฮียอะไรอย่างมึงพูดงี้ในวอล กูเลยกูเลยบอกนะโอเคไม่เป็นไรก็ไปซื้อเรื่องใหม่ นี่คือล่าสุดที่คุยแค่นี้
เอ้าแล้ว protect สามสี่วันที่คุยกันไว้อะครับพี่
ก็มึงไม่เอาเองมันไม่ใช่กระชับมิตรไงถ้ากระชับมิตรกูจะให้สามสี่วันไงอันนี้ก็จบปกติก็ต้องให้ปกติดิ มึงร้องกับกูไม่ได้เรื่องนี้มึงคุยกูเองกูไม่เอานะ
อืมมึงโดนเหรียญพี่ก๊อฟไปละ
กูไม่ได้เหลี่ยมด้วยเนี่ยบอกเลยเอมึงนึกดีๆคำพูดมึงอะถูกปะ
เขาได้ยินเสียงกูบอก
ใช่
แล้วใครในวอลมึงใครพูด ได้ปะล่ะว่าเกมพูดอะไรมันบอกบอกบอกกระชับมิตรเฉย ไม่ใช่มึงก็ต้องซื้อเรื่องใหม่เพราะเรื่องนั้นไม่ได้ผ่านอยู่แล้วเนี่ยในกรณีนี้ถ้าในมุมแจ็คอันนี้ของมึงจบนะในมุมแจ็คเนี่ยบอกจะเรียกมาคุยนะไม่ติดไอ้เรื่องที่แจ็คบอกว่าเออมันไม่มามันดูกวนตีนเนี่ยอันนี้คุยได้แจ็คอันนี้ไม่ติดเลย
ใช่เมื่อกี้ก็เรียกครับก่อนในก่อนมาสภาก็เรียกไม่มาไอ้แจ็คว่าไปเพื่อ
อ่ะแล้วก็รอคุยเลยครับ
ทำไมไม่มาครับอันนี้ตอบได้ไหมได้ยัง
ฟาร์มอยู่ครับ
หัวมันอ่อนเว้ยผมบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยหัวมันอ่อน แม่ง ยังไม่เหมาะเอาง่ายๆมึงโดนเขาหลอกสบายเลยอะมึงตามเขาไม่ทันอ่ะมึงซื่อเกินอ่ะไม่คุยไปก็โดนสิบสี่วันอยู่ดีป่ะครับ
อาจจะตกลงกันได้ครับแจ็คอย่างที่คุยถ้าอยากเล่นจริงก็ตกลงกันได้คือถ้าเขาตกลงกันว่าเล่นกันเจ็ดแปดวันก่อนหน้านี้ได้หมด protect มันไม่ได้โอ้โหนั้นลองคุยเขาดูทุกอย่างคือการเจรจาแจ็คเชื่อผมพี่เชื่ออย่างนั้นนะก็ล่าสุดเราคุยไปว่าอยากเล่น
เอางี้ก็ได้ครับเอางี้ก็ได้ครับไม่ต้องให้เขาตกลงก็ได้
ครับ
เดี๋ยวรอ protect เขาหมดเดี๋ยวผมกระทืบเขาพังเลยก็ได้ถ้างั้นอะ
นี้ได้หมดครับไม่ไม่ติดก็ตามตามตามเนื้อเรื่องเลยครับหรือ เอ็น ที ว่าไงหรือเราคิดว่าอยากเคลียร์แผลถ้าอยากเคลียร์แผลก่อนจบก็คุยกันเลยว่าจะเล่นกี่วันไหนพร้อมเล่น
ก็วันนั้นตกลงแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเดี๋ยวถ้าฝั่งผมพร้อมแล้วพี่จะประกาศเรียก
พี่ก็เข้าใจอย่างนั้นครับแต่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 เกมมันไม่เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันพี่ก็ไม่เข้าใจเขาไม่เอามันจะซื้อเรื่องใหม่อ่ะ
ไม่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 ต้องก็ได้ครับอันเนี้ยเอางี้ก็ได้คือผมไม่รู้นะว่าคุณคุยอะไรกันอะแต่คุณไม่ได้คุยกับผมแค่นั้นเองจบปะ
แต่แต่แกงคุณเป็นคนตกลงหรือเปล่า
เราคุย แล้ว
แล้วใช่ผมปะล่ะ
เปลี่ยนใจอะครับเปลี่ยนใจอะมีอะไรไหมครับ
ผมไม่ผมไม่ได้ตกลงที่สภาเพื่ออะไรกับคุณนะเราไม่ได้คุยจบกันเหมือนวันที่คุณจ่าย เอ็ม หนึ่งนะ
เออวันนั้นคุยจบกับสภานะครับ
มีการตกลงอะไรปะล่ะครับลายลักษณ์อักษรมีหลักฐานอะไรปะ
ก็
ผมยังไม่ได้เซ็นชื่อเลยครับ
คุยผ่านพี่ก๊อฟเกมก็เป็นคนตกลงไม่ใช่เหรอครับ
ผมยังไม่ได้เซ็นชื่อเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาถ้าเขาเอาเอาตามนี้ตามนี้เลยไม่ติดคือไม่มีรักสอนก็คือบอกแล้วว่าไม่ติดเลยเอาตามนั้น เอ็น ที เอาที่เราเลยว่าตอนนี้เราคิดว่าเราจะเล่นเขายังไงเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะยังไงหรือเราคิดว่าสิบสี่วันเดี๋ยวผมจัดการเองก็ไม่ติดอันนี้เราตัดสินใจได้เลยเพราะพี่ยึดเอาหลัก protect เดิมอยู่เพราะว่าตอนนี้กฎสภาหลายอย่างยังไม่ได้ run ออกมาคือกำลังแก้ไขกันอยู่แต่ไม่ได้ run ออกมาเพราะไม่อยากแก้ทีละส่วนเฉยๆ
อย่างนี้เราเรียกค่าเสียหายได้ไหมอะเราเรียก
อ๋อก็ก็คืออย่างนี้เขาก็ไม่ทำตามข้อตกลงแล้วใช่ไหมครับ
เราเรียกเอ็นทีก่อนวาเนสซ่า
ก็นั่นแหละครับเพราะเขาบอกว่าเราเราไม่มีอักษรคุยยังไง
เราเรียกเขาก่อนที่เขาจะ
ไม่ผมถาม
บอกว่าทาง
แทงกันอีก
จริงครับเขามีสิทธิ์อะไรมาต่อรองครับผมต้องต่อรองกับสภามากกว่าหรือเปล่าเขามีสิทธิ์อะไรมายืนเถียงช็อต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 ใส่อย่างเงี้ยเนี่ยแบบ
ครับ ถึงอันไหน คืออย่างนี้อย่างนี้แจ๊คคือในมุมเขาเนี่ย
ตอนเนี้ยคือคือคือเรื่องเนี้ยอ่าเรื่องที่เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้ก่อนที่แม่งจะมาเนี่ยก็คือคุยจบไปแล้วแล้วทีเนี้ยจะให้ผมคุยแล้วก็กลับมาเรื่องเก่าจะให้ผมคุยเรื่องใหม่หรือว่าจะเรื่องเก่าครับอันเนี้ย
อ่า นี่ไงที่ผมบอกมันไงว่าให้มันคุยเลยว่าจะเอาไง
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไอ้คนนี้แม่งก็พูดถึงเรื่องเก่าไม่หยุดเลยครับ
นี่ไงเราคุยเลยที่พี่บอกไงว่าเรื่องเก่าเราลื้อเลยเพราะเขาอ่ะไม่ไม่ได้เอาตามที่เรายึดกันไงนึกออกปะเราคุยใหม่เลยว่าหลังสิบสี่วันเนี่ยเราจะเอาแบบไหนเราจะบอกว่านั้นเดี๋ยวผมขอเจ็ดวันฟาร์มแล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยเลยก็ได้ protect ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ห่างเลยแค่เจ็ดวันแต่ในกรณีที่เราบอกว่าหลังสิบสี่วันจะเล่นก็เล่นตามเดิมแค่นั้น
เอาเอางี้ก็ได้ครับ เอางี้ก็ได้ครับสภาผมว่าเรื่องเนี้ยฝั่งผมไม่ได้ผิดผิดที่สภาหนึ่งคือสภาก็คือ
ตอนไหน อ่าไม่ได้รับสอนอ่ะใช่
ปล่อย ปล่อยให้เขาแบบมาคุยกับวาเนสซ่าทั้งที่เขามีปัญหาติดค้างกับผมอยู่ซึ่งผมก็แจ้งสภาไปก่อนที่ว่ามีปัญหากับวาเนสซ่าอีกด้วยก่อนเกิดเรื่องคืนนั้นเลยถูกไหมครับ
ถูกถูกถูก
แล้วทีนี้สภาก็ไม่ได้ไม่ได้ตามอะไรให้ผมแต่ว่าพอเขามีปัญหากับอีกแก๊งหนึ่งสภาก็ตามเขามาได้แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นโดยที่พวกผมยังไม่รู้มารู้อีกทีวันหนึ่งวันวันแบบวันต่อมา
วันนั้นสภาตามพวกผมมานะครับ
อ่าแล้วสภาตามให้ผมปะวันนั้นอะก็ตามนะแต่ไม่มาถูกปะ
มามาครับแต่ว่าเหมือนพี่ก๊อฟบอกว่าต้องรอประธานมา
เราพี่ตูนใช่เราประธานสภาเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าสุดท้ายมุมประธานสภามาดึกแล้วตอนนั้นอ่ะวันนั้นสี่คู่หรือสามคู่ติดอ่ะ มันก็เลยไม่ได้เรียกตอนนี้ทีกลายว่าจบคู่ท้ายปุ๊บพวกเรามายืนรออยู่แล้ว
ไม่พอใจด่าเลยครับพี่ <laughs> ด่าใครอย่างบ้าปะเนี่ยสัตว์
นี่แหละทั้งหมดเนี่ยคือผ่านไปแล้วไม่รู้จะพูดหาหายืดยาวอะไรเราคุยต่อได้เลยคือตอนเนี้ยอย่างนี้เลย เอ็น ที ง่ายๆไอ้เรื่องไอ้เรื่องเก่าที่เราคุยกระชับมิตรไว้อะบือเลยไม่เกี่ยวตอนเนี้ย
อ่ะโอเคครับ
ล่าสุดคือทาง เอ็ม บี เอ เนี่ยเขาไม่พอใจตรงที่เราเหมือนหลบหน้าเขา ไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมเจรจาไม่ยอมอะไรกับเขาเลยเขาเลยแบบรู้สึกไม่พอใจในกรณีอย่างเงี้ยเบื้องต้นสภายังไม่ได้ฟันให้เล่น ซึ่งทาง เอ็น บี เอ เนี่ยแน่นอนว่าเขาได้ออกไปซื้อเรื่องอย่างที่บอกครับถ้าเราคิดว่าการฟาร์มของเราเนี่ยมี มีเขาเรียกว่าอะไรนะสำคัญมากกว่าพี่ก็แนะนำว่าเคลียร์เคลียร์แผลให้จบโดยการเล่นไปเลยโดยในการเล่นเนี่ยเราตกลงเขาได้ว่าเจ็ดวันไหมหลังสิบสี่วันก็ได้หรืออะไรก็ได้พี่ว่าตกลงรายลักษณ์อักษรเนี่ยไอ้ตกลงแบบต่อหน้าเงี้ยพี่ว่าดีกว่าที่รอให้ระหว่างเนี้ยเขาไปซื้อเรื่องเราเรื่อยๆ หรือเราคิดว่าไงหรือเราคิดว่าเราหลบได้อยู่เป็นก็ไม่เป็นไรอันนี้พี่แล้วแต่เรา
ก็ตาม protect ได้ไหมครับพี่
แน่นอนครับแน่นอนคือตอนนี้ทุกแก๊งให้สิบสี่วันอยู่แล้วไอ้ที่ เอ็ม เอ บอกที่แจ็คบอกว่าถ้าหลังสิบสี่วันเขาจะไล่กระทืบเราอันเนี้ยทางสภาไม่ห้ามนะทำได้เลยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราคิดว่าหลังสิบสี่วันเนี่ยจะเล่นกับเขาอยู่แล้วเราแค่นัดเขาเลย เดี๋ยวผม protect หมดพวกผมเล่นเลยอะไรเงี้ยมันจะได้ง่ายต่อเราที่ไม่ต้องไปนั่งหลบนั่งซ่อนไงนึกออกปะ หรือเราคิดว่าเราจะหลบซ่อนเองอยู่เป็นพี่ก็ไม่ติดไง อันนี้เขาเสนอนะไม่ได้บังคับ
ตาม protect ไปก่อนก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยว
เข้าใจหลังสิบไปถึง
ยังไงเดี๋ยวมาชี้แจงเพราะว่า
หลังสิบสี่วันไงก็ได้นะเป็นว่าหลังสิบสี่วันพี่ไม่ไม่ยุ่งนะ
เอางี้นะครับ สภาถ้าตาม protect ผมถ้าถ้าถ้าตาม protect
เพราะว่าผมก็ไม่รู้คนฝั่งผมเหมือนกันนะครับว่าจะพอไหม
ของ NT ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะเรื่องนี้ผมไม่ได้ผิดอะสภาให้มันเล่นเองอะ อยากเรื่องเยอะมากใช่ป่ะเดี๋ยวกูเรื่องเยอะกับมึงเองมา
ยังไงนะอ่ะอีกทีแจ็ค
ก็ผมไม่ยอมนะเพราะว่าผมไม่ได้ผิดนะครับเรื่องครั้งเนี้ยเพราะผมตามให้สภาเรียกมาแล้วแต่สภาก็ตัดสินไปให้เขาเล่นกับวานเนวานเนซ่าก่อนแล้วโดน protect สิบสี่วันเนี่ย
ใช่ก็บอกแล้วตอนแรกอ่ะมันไม่ถึง
ก็ผมก็ไม่ยอมไง
มันไม่ถึงสิบสี่วันคือแจ็ค อย่างที่บอกกระชับมิตรไหมจะเอากระชับ
ผมไม่ยอมครับไม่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 เอางี้ครับคือเขาก็จะพูดอยู่เรื่องเดียวอ่ะก็ผมเอาตาม protect ครับงั้นผมก็ไม่สนเหมือนกันผมก็ไม่ยอมเรื่องนี้เหมือนกัน protect อ่ะ ถ้าเขาไม่ยอมผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เอาก็มันทำอะไรไม่ได้ครับยึดตามกฎ
ผม ก็ผมไม่ได้ผิดอ่ะ ถูกไหมครับ เพราะผมตามเองด้วยตามแล้วตามอีกไปแทงมาผมก็จ่ายอีก ห้า เอ็ม ก็จ่ายเอ้าสภาอยากได้อะไรกับผมอีกครับ
อันอันนี้ผมไม่ทราบครับว่ายังไงในมุมแจ็คนะแต่ในมุมผมผมบอกแล้วว่าผมจะชี้แจงไปหลายรอบแล้วไม่อยากพูดซ้ำแล้วว่าทำไมถึงให้วาเนซ่าเล่นได้กับในกรณีของเราไม่ให้เล่น
ไม่ครับคืออย่างที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าเวลามีเรื่องอ่ะ อ่ะถ้าถ้าสมมติเล่นแก๊งแล้วโดนขัดขาแบบไอ้เหี้ยสภาดึงดึงอีกแก๊งหนึ่งไปเล่นก่อนอ่ะคุณคิดไงครับถูกป่ะครับ
อืม เข้าใจ
ใช่ไหม
เข้าใจ
แต่ทีเนี้ยคือถ้าจะมาติด protect อะไรอ่ะถ้าเขาไม่ยอมถ้าเขาจะเล่น protect ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันก็มึงก็ไม่ต้องมี protect เพราะกูไม่ได้ผิดเรื่องเนี้ยกูกระทืบมึงได้อะ
แน่นอนครับถ้ามีอันนี้ผมพูดตามกฎเลยนะถ้าในกรณีมีมีแก๊งที่อยู่ภายใต้ protect สภาแล้วอีกแก๊งหนึ่งทำการ protect สภาแน่นอนบทลงโทษนะครับแค่นั้นผมไม่อยากยืดตามเขายืดเพราะว่าอันนี้ผมขอชี้แจงแค่ครั้งสุดท้ายใครจะ
เอางั้นงั้นคุยต่อกันเลยครับเรื่องใหม่เลยอ่ะอ่ะ
คือคืออ่ะเรื่องใหม่เอาไงคือยังไงว่ามาเลย
อ่ะเอาไงเอาไงเขาจะเอาไงครับเขาจะเอาไง
อ่ะพูดมา
ก็รอรอ protect ก็ได้ครับคือผมก็ไม่รู้คนฝั่งผมเหมือนกันครับ
คืออย่างนี้ เอ็น ที พี่บอกเบื้องต้นเลยถ้าในกรณีเนี้ยความเป็นจริง protect พี่ไม่สิบสี่วันนะความเป็นจริงนะแต่อันนี้พี่ก็ยังให้สิบสี่วันยึดหลักเดิมก่อน แต่ถ้าอย่างที่บอกเราเล่นแค่สิบใบเว้ยความเสียหายจริงอ่ะพี่ว่ามันไม่เยอะเต็มที่พี่ให้สามสี่วันด้วยซ้ำแต่ในกรณีเราเปลี่ยนตรงที่บอกว่ายึดหลักเดิมดังนั้นพี่มองว่าการฟาร์มซ่อมอ่ะมันใช้เวลาไม่นานดังนั้นพี่ว่าเราพี่แนะนำในการเจรจานะเราควรบอกรายละเอียดว่าเล่นไม่เล่น นานแค่ไหนให้ชัดเจนเพื่อให้เราอ่ะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะอันนี้บอกฝั่งเราถ้าเรา ไม่ มองเห็นในส่วนนี้ก็แล้วแต่ก็พี่ก็จะปล่อยตามเล่นเอ็นเอก็เล่นอิสระ
โอ้ยเอาจริงอ่ะแค่แค่ผมเรียกมันวันเนี้ยมันไม่มามันก็โดนกระทืบแล้ว ถ้าคนมันมอบอ่ะมันโดนมันมี protect มันรู้ตัวว่ามี protect มันก็มาอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
เพื่อไม่ให้ protect หลุดถูกไหมเรื่องนี้สภาไม่เกี่ยวด้วยซ้ำ protect มันหลุดแล้ว
อืม
มันไม่มาแสดงว่ามันจงใจว่ามึงอยากมีเรื่องแล้วมึงไม่อยากคุยแล้ว
หลุดยังไงครับ
ถ้าตามหลักถูกไหมครับ ถ้าผมเรียกมาแล้วผมแล้วผมกระทืบมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมผิดเต็มถูกไหม
อ่าฮะ
อ่ะแล้วถ้าผมเรียกมันมาคุยเฉยมันก็ไม่มีใครผิดก็เคลียร์กันก็จบถูกไหมครับ
ถามว่าใช่ไหมก็ใช่แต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 ่เรื่องไม่มาเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุป่ะคืออันนี้ผมไม่ผมอันนี้
แต่เขาไม่มาไง มันก็จงคือสี่วันนะครับมันจงใจแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้มันเล่นไงมันเพิ่งจบเมื่อวานเองป่ะจบวันไหนตำรวจ
ใช่ครับจบเมื่อคืน
เมื่อคืนครับ
เราจบเมื่อคืนนี้เองแจ็ค เล่นตอรี่อยู่
มีปัญหากับผมมันยังมีปัญหากับวาเนซ่าได้เลยมันอ้างได้เหรอแบบเนี้ยผมถามจริง
ผมพยายามจ่ายแล้วนะครับ
วันนี้ซ่าพี่สภาพับตี
ก็ก็ก็นั่นไงมันก็ยังมีปัญหามันก็ยังมากับหาแก๊งอื่นได้ไงมันหาผมไม่ได้ไง คือคือช่วยเข้าข้างผมได้ปะหรือว่าจะเข้าข้างแต่เขาหรือว่ายังไงครับเนี่ยผมไม่ได้ผิดนะ
ไม่ได้เข้าข้าง บอกแล้วเข้าใจก็บอกว่าหลังเนี่ยที่คุยอยู่คือต่อรองนะแจ็ค
แบบเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าเข้าใจเลยครับเรียกว่าคุณอ่ะเข้าข้างแต่ฝั่งเขาเลยอันเนี้ย
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้ที่บอกว่า
คุณลองฟังดีๆไปลองไปลองกับเรียกคนอื่นมาฟังก็ได้
อ่ะนั้นนั้นแบบไหนอันนั้นคุยเองนั้นบอกแล้วว่าถ้าเงี้ยเรียกมาคุยเองนั้นสภาไม่ต้องยืนเกี่ยวข้องคือคุยกันเลยแต่อย่างที่บอกสภายึดตามหลักเดิมมีกฎสภาสิบสี่วันในกรณีที่ระหว่างสิบสี่วันมีเรื่อง ก็จะทำตามกฎสภาในในในที่บอกว่า protect หลุดขอบอกเลยว่ารายละเอียด protect หลุดเนี่ยขอละเอียดชัดเจนว่าทำไมถึงหลุดแล้วถ้าฟังไม่ขึ้นก็ไม่หลุดก็ตามนั้นครับแค่นั้นแล้วคุยเองเลยที่เหลือ
เอาไงครับเอาไง
ก็ ก็สิบสี่วันนะครับ protect ก็ตามนั้นก็ได้ครับแล้วก็
แล้วทำไมเรียกไม่มาครับ
ถึงไอโฮมไปเปลี่ยนชุด
ทำไมเรียกไม่มา
ฟาร์มอยู่ครับบอกแล้ว
ฟาร์มอยู่เหรอ แล้วถ้าถ้าสมมติผมกระทืบคุณได้ปะตอนเนี้ย
อยู่เลยปะ
ก็ได้ครับแต่ผมมี protect อะครับผมก็ไม่รู้ว่า
เอาไปแล้วผมอะ
เกี่ยวอะไรหรือเปล่า
ใช้อันนี้เหตุผลใช้ได้ปะไอสภาไอยพี่สภาครับใช้ได้ไหมครับเหตุผลเนี้ย แบบฟาร์มอยู่อะครับเลยไม่มา
แต่สภาประกาศเรียกก็มาตามสภาประกาศนะครับ
แป๊บนึงนะ
ไม่ผมผมให้สภาลองไปคุยก็ได้
ผมเข้าใจแล้วนะ
เอาเอาภาพนี้ก็ได้แล้วแต่
แล้วก็เหตุผลที่ไม่ได้ไปก็เพราะว่าคิดว่าตกลงกันจบแล้วอะครับ
ลองลองอธิบายว่า
ตกลง
เหตุผลอะไรเราถึงแบบติดฟาร์มอะไรลองลองถามเขาไหมบอกเขาไหม
เอ่อ
ไปดอกไปให้เราไปดอกไป
ขึ้นระดับก่อน
ต้อง
เสียเวลาไปดอกไป
ต้องฟื้นฟูอะครับ เพราะว่าก็โดนมาเหมือนกันครับ ฝั่งผมก็แพ้เหมือนกัน
ปัญหาเหี้ยสภายังหลุดอ่ะ เหตุผลแม่งโคตรได้อ่ะกูบอกเลยถ้าสภาปล่อยไว้นี่กูแบบกูคารวะเลยอ่ะเหตุผลเนี้ยแม่งรอดอ่ะกูก็ต้องรอดอ่ะห้า เอ็ม กูก็ต้องได้คืนอ่ะ เหตุผลโง่ๆใช้กับแค่ใครบางกลุ่มหรือเปล่าไอ้เหี้ยคุย
ถึง airdrop ก่อน
เฮ้ยลงก็ได้นะไม่น่า
เหี้ยสภาแม่งไม่เคยเข้าใจเหี้ยอะไรเลยสัตว์กูกูปวดหัวจัดเลยเหี้ยแบบกูอธิบายเหตุผลไปนะว่ากูก็มาก่อนนะเว้ยคือมึงก็อยากให้คนอื่นตีพอให้คนอื่นตีเสร็จมึงมีปัญหามึงมาโทษกูว่ากูผิดเหี้ยอะไรของมึงวะ
ลงได้นะ ไม่แต่พูดถึงอะวันนั้นอะเราอะคุยเข้าไปคุยจริง แต่เรายังคุยไม่จบแล้ววานิซ่าเขาบอกว่าให้ N ให้ เอ็น บี เอ ออกก่อนแล้วให้วานิซ่ามาคุยก่อนทั้งที่
ไอ้เหี้ย
คุอยู่อะวันนั้นอะเขาพูดเลย แล้วพอเข้ามาอีกทีนึงอะ story อ่า เอ็น ที มี story กับวานิซ่าแล้วนะครับ แล้วอ่ะ
ครับแจ้งว่าดีครับพี่
ไปลง airdrop
ครับ
ลงเลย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 เดี๋ยวเก็บเองลงเลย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 
ออกเลยฮะ
เอาตอนนี้ไม่ทันอะไร
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วคือใจไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ตาย
โอเคเก็บไปเลย
เดี๋ยวเก็บแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยแม่งพูดแบบอ๋อผมไม่มาเพราะผมฟาร์มครับ เอ้าแล้วสภาก็แบบเอ้ามันก็ใช้ได้นะครับเป็นผลเนี้ยทำไมมันจะใช้ไม่ได้ก็ฟาร์มอะ ทำไมก็ฟาร์มไงทำไม ก็กูจะฟาร์มมึงจะเรียกทำไมอะ ก็กูไม่มาไง
ผมมี protect ครับ
ก็กูมี protect กูเลยไม่มาไงทำไม ไอ้เหี้ยเหตุผลคุยอะไรเนี่ยกูไม่เคยเจอไอ้สัตว์
ใครเรียกเราก็บอกว่าฟาร์มไม่ว่างครับ
จะหมดรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวฟาร์มกัน
<laughs> ค่าของคนอะใช่ปะ อยู่ที่คนของใครอะ สัตว์ ไอ้เหี้ยคุยตัดสินแต่ละอย่างไอ้เหี้ยกูปวดหัวจัดไอ้เหี้ยสองรอบไปแล้วเว้ยการตัดสินเหี้ยอะไรแบบเนี้ย
เสร็จละ
กูน่าจะตายนะเพื่อน เจมส์รีบเก็บดิ
ฮะไอ้แจ็คมึงตายแน่เพื่อน
เจมส์รีบเก็บดิ
เออเออจะเสร็จแล้วจะเต็มหลอดแล้วอีกนิดนึงปั๊มยาปั๊มยาไว้
เร็ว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 
เออเออปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
พี่แจ๊คเอาแบนเนตเลยพี่ผมมีอยู่
กลัวตายชัวร์
มีมีมีเน็ตอยู่
เก็บเสร็จแล้วนะแจ็ค
ทัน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  เออไม่ลดละไม่ลดละ
จบเลยจบเลยจบเลย
เอางี้ก็ได้ครับอ่ะคุณจะฟาร์มใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ไปฟาร์มเลยครับแต่ถ้าผมเจอคุณฟาร์มถ้าถ้าผมเจอคุณฟาร์มไม่ว่าจะเป็นงานขาวหรืองานดำผมกระทืบหมดนะถ้าคุณฟาร์มเมื่อไหร่อ่ะ
คือคือฝั่งฝั่งฝั่งผมต้อง ฟื้นฟูอะครับ เออ ผมมี protect หรือเปล่าครับ
มี protect อะไรอ่ะก็กูไม่ให้มึงทำงานอ่ะ
ก็
มึงจะทำได้ไงอ่ะ
ถามสภาก่อนไหมครับ
ถามทำไมเขาให้เราคุยกันเอง แล้วถ้ามึงทำมึงก็หลุด protect อ่ะเอาง่าย
ก็ได้ครับตามนั้นก็ได้ครับ
ๆเออ
แต่ว่าเรื่องกฎผมไม่รู้นะครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็มึงห้ามทำงานขาวกูเห็นคนอื่นเขาก็ทำได้ ว่าห้ามทำงานขาวเขาก็สั่งให้หยุดทำกูก็ทำตามเขาเนี่ยกูผิดตรงไหน
ก็ตามนั้นก็ได้ครับ
อืมอืมอืม
แค่แค่นี้ใช่ไหมครับ
เออแล้วก็เอาเอาค่ารอมาด้วยครับสี่วันที่ผมรอเอาวันละสองล้าน
ไม่ไม่ครับไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรือเปล่าครับผมเล่น story
ไม่เอาวันเดียวก็ได้เอามาสองล้านมา
อ่ะคุณจะคุยกันก่อนไหม
วันที่เรียกวันเดียว มาเอามา วันละสองล้านครับสี่วัน
เพราะว่าผมก็เสียหายไปหลายล้านนะครับกับ วี เอส
แล้วกูต้องแคร์มึงปะ
ไม่มีอะครับ
ไม่มีก็ติดหนี้ดิกู้สภาเลย
ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่มีก็ตี มึงไม่ให้ตังค์กูกูหิวตังค์
ตำรวจฝากถือซองไว้หน่อย
เออผมไม่ตีตรงนี้หรอกครับพี่ พี่พี่สภาผมเกรงใจครับพี่ คุยเฉย
แล้วเรียกเงินเรื่องอะไรอะครับ
ก็เรื่องให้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 รอไงครับ
รออะไรครับ
ให้ผมยืนรอที่กาลากลาง
วัน วันวันแรกที่เรียกก็มานะครับ
อันนั้นวันที่มันเพิ่งมีประเด็น
แล้วก็อีกสามวันก็ก็ติด story อะครับ ให้มายังไง
จะจะจะจ่ายป่ะครับจะจ่ายป่ะ จบ
ไม่ครับไม่
ไม่จ่ายก็โดนกระทืบนะเพราะว่าไม่ให้ตังค์ผม
มัน
ค่ารอ
มันไม่ใช่เหตุผลที่ต้องจ่ายอะครับ
อ้าวก็
แล้วก็ไม่มีด้วยครับ
ตี ตีจนกว่าจะจ่ายอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวเรื่องไอ้สิบสี่วันของมึงด้วยอ่ะ นี่นี่เรื่องใหม่แล้วเนี่ยมึงเรียกไม่มาเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีก็กระทืบไง
ก็ก็ไม่มีอะครับ
ไม่มีก็ตามนั้น
ครับ จบแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าคุยกันรู้เรื่องโอเคก็ยินไม่ยินยอมก็ตามนั้นนะผมไม่คุยกันเอง
ผมกระทืบได้ถูกไหมครับถ้าเขาไม่จ่ายอ่ะใช่ไหม
ถ้ามันฝ่าฝืนแล้วมันผิดกฎผมก็ต้องทำตามกฎครับ
ไม่ผมถามสภาเนี่ยว่ามันกระทืบได้ไหม
ถ้าตามกฎอะถ้าเกิดอ่ะผมชี้แจงนะถ้าคุณกระทืบอะแล้วมันเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎผมเนี่ยผมก็ต้องทำตามหน้าที่เหมือนกันถูกไหมครับ
แต่เขาไม่จ่ายตังค์ผมนะค่ารอครับ
คือมันคือสิทธิ์ของเขาอะดิแจ็ค
โอ้โห
คือจะผมผมจะบอกแจ็คให้นะ
ไปเถอะ
คือผมพยายามเป็นตัวกลางให้คุณแล้วอะ
เออเออ
ไม่ได้เหี้ยอะไรไม่ได้เหี้ยอะไรก็บอกเลย ไม่ได้เหี้ยอะไร
มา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 
โอ้ยนี่โอ้ยนี่โอ้ยนี่ปล่อยโสเลย
ปล่อยโสอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อันนี้มาทำอะไรวะเนี่ย
กูเพิ่งเคยเจอ
แจ็ครอก่อน แก๊งไหนเรียกเราเราไม่ไปก็ได้ดิวะ
เราบอกต่อแล้วเราฟาร์มนะเออ
บอกว่าฟาร์มอยู่
ฟาร์มเว้ย
อยู่
ไปฟาร์มเถอะไม่ต้องสนใจแม่งหรอกพี่อะ เว้ย
ผมไม่รถอยู่ใช่ปะ
อะไรนะ
มีรถอยู่ใช่ปะเนี่ย มีรถป้ะมีรถป้ะมีรถไปยัง
มาเนี่ยมาเนี่ย แล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเค
ไม่ใช่ไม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 ่ต้องไปแบบไม่ต้องไม่ต้องไปด่าเขาหรอกครับแบบ
ไปงานร้านไหมมีเราปิดปะ
ไม่ต้องไปเลยเว้ยคาบุกิอะ ไอ้เหี้ยนั่นยังไม่โดนปรับเลยไอ้สัตว์ มันมันกูถามจริงมันมันกลางคุยเลยไอ้เหี้ย สามวันมึงยังไม่ปรับมันสักบาทเลยเหี้ยใบแม่งยังไม่โดนสักใบเลยไอ้สัตว์บอกกลางกูจะหลุด ใจเย็นนะ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับไม่ด่านะไม่ด่านะ